นี่รถเข้าใหม่เพียบนะผมตัวท็อปเน้นๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว a t i v หรือว่าตัว Altis GR Sport คันนี้ Mazda คันนี้ก็สวยไม่ธรรมดา คุณลูกค้าสนใจอยู่ทั้ง 3 คันนี้ น่ารีวิวให้ชมมาก เดี๋ยวติดตามชมให้จบกันได้เลยครับ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วกับผมโจเอลนะครับผมโจเอลเพชรยนต์นั่นเอง เจอกับผมก็ต้องเจอกับรถมือ 2 คัดเกรด A ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้ 3 คันคนละแบรนด์แต่ขออภัย 2 แบรนด์ถึง <coughs> 2 แบรนด์กับอีก Mazda 1 Mazda นะผมเป็น Toyota New Altis GR Sport เป็นตัว New Yaris Ativ Premium Luxury แล้วก็เป็น Mazda ตัว 1.3 S Sedan เบาะหนังสวยๆ เท่ๆ เบาะสวยๆ เลยคุณลูกค้า ผมแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 นะครับ บอกเลยว่าที่นี่มีแต่รถสวยๆ เพียบๆ ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแน่นอน และรถ 3 คันที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่านตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นคันไฮไลท์ที่ สวยมากคัดแบบว่าสภาพป้ายแดงเลยคุณลูกค้า คุณลูกค้าดูจบคุณลูกค้าเข้าใจเลยคำนิยามของคำว่ารถมือ 2 คัดเกรด A ถ้าดูจบปุ๊บคุณลูกค้าเข้าใจแน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่คันข้างหน้าของเราคันขวามือคันนี้ดีกว่า เป็นตัว New Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury บอกเลยว่าสภาพและความสวยของมันเนี่ยสมกับคำว่า Premium จริง คันนี้มาพร้อมไฟหน้าคู่หน้าแบบ Full LED ให้เลย LED ทุกอย่างไฟ daytime เป็น LED ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวทุกอย่างเป็น LED มาให้แล้วนะคุณลูกค้าเป็นสีเทาดำที่บอกเลยว่าสภาพสวยเนียบมาก คันนี้ออกป้ายแดงอยู่ 700,000 เราขายเลย 559,000 เลขไมล์ 10,000คุณลูกค้า สวยและราคาคุ้มค่ามาก ผมกล้าพูดอย่างนี้ว่าถ้าคุณลูกค้าหา New Yaris Ativ อยู่ที่เป็นตัวท็อป Premium Luxury มาซื้อกับผมประหยัดไปเลยแสนกว่าบาท คุณลูกค้าจาก 700,000เหลือ 559,000อ่ะตี 560,000กลมๆ แล้วเลขไมล์หมื่นเปิดเข้าไปผมบอกเลยว่ากลิ่นใหม่ เจอกลิ่นใหม่แน่นอนคุณลูกค้าสภาพสวยแบบกริบจริงๆนะคันนี้สวยมากสีเทาดำผมถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยดีกว่า อยากให้แจ้งไปไฟหน้าแบบ Full LED จ่าย 500,000 กว่าบาท 560,000 บาท คุณลูกค้าได้ตัวไฟหน้า Full LED มาให้แล้วเรียบร้อยกระจังหน้าสวยๆ แบบ Piano Black แบบนี้เลย คุณลูกค้าจะบอกว่ามันเป็นไมล์หมื่นที่ คือผมไม่คิดจริงๆนะว่ามันมีเข้ามาสวยขนาดนี้ แต่มันไม่ได้แปลกใจเพราะอะไร เพราะที่เพชรยนต์เราคัดรถสวยคัดเกรด A อยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้ 559,000 เลขไมล์10,000ปี 24 โอ้โห มันคือรถมือ 2 สภาพป้ายแดงแบบไม่ต้องสืบเลยคุณลูกค้า ข้างในสภาพสวยมาก ได้เบาะหนังสีแดงของตัว Premium Luxury เลยนะครับผมคิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยทั้งสี่ด้านเลยคุณลูกค้า อ่ะ ดู เริ่มอาจจะเริ่มจากตอนท้ายก่อนดีกว่า เพราะอะไรนี่เลย ตัวถาดท้ายโรงงานเดิมโตโยต้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยมาก ไฟท้ายเป็น Full LED เช่นเดียวกันไฟเลี้ยว ไฟท้ายทุกอย่างเป็น LED หมดเลย แต่งมาสวยมากนะ คันนี้มันเป็นการออกแบบที่สวยมากจริง เซ็นเซอร์มีรอบคันนะผมตัวโครงสร้างของรถเนี่ยตัวโครงสร้างเหล็กจุดอาร์คจุด mark ทุกอย่างเดิมๆสวยจากโรงงานมาเลยนะครับตัวแผงกันความร้อนสะอาดเอี่ยมมากคุณลูกค้าบอกเลยว่าใช้งานมันน้อยมาก ตัวกิฟนะครับผมตัวกิฟสวยทุกจุดการันตีให้เลยว่าสวยทุกจุดแน่นอน การันตีให้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกับสีหรือกรอไมล์แน่นอนคุณลูกค้า คันนี้ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างหรือทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็น New Yaris ATIV ที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณลูกค้าจะหาได้ เรียกว่าคันนี้โดนแย่งกันซื้อเลยดีกว่า เพราะนี่คือตัว Premium Luxury มันได้อะไร เอกลักษณ์ของ Premium Luxury ใน Yaris ATIV ก็คือเบาะที่เป็นเบาะหนังสีแดงเลือดหมู ลายตารางหมากรุกสวยๆพรีเมียมแบบนี้นะครับผม แล้วมันได้อะไรมาบ้างล่ะ มันได้พวงมาลัย multifunction มันได้เบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อย มันได้จอ touch screen แล้วก็หน้าจอที่เป็นดิจิตอลนะครับผม จอ touch screen มันไม่พอคุณลูกค้า คันนี้ได้กล้องมองรอบคันแบบชัดมาก ปกติ มันชอบกัก แต่คันนี้ได้กล้องมองรอบคันที่ชัดมากๆจริงๆนะผม แล้วสภาพข้างในเนี่ยสวยกริบมาก ผมถ่ายพาให้ดูรอบคันเลยนะครับผมเตรียมฐานตัวรถคมกริบการันตีได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เลขไมล์10,000คงตกใจว่า เอ๊ะ เวลามาซื้อรถมือสอง เห็นว่าสวยดีขนาดนี้มันน่าไว้ใจไหม ไว้ใจได้ครับผม เพราะอะไร เพราะรถอยู่ที่เพชรยนต์แล้วมันการันตีได้แน่นอน สภาพสวยกริบแถมคันนี้ไม่พอจ่าย 559,000 นะครับ มันได้แอร์หลังมาด้วยเลยนะครับ ข้างในพื้นเป็นพรมนะคุณลูกค้า แจ้งก่อนว่าพื้นเป็นพรมสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เบาะหนัง โอ้โห คุณลูกค้ากลิ่นใหม่ของจริง อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้คุยโว้คุยโว้คุยคุยเวอร์เลยกลิ่นใหม่ของจริงนะครับผม สภาพสวยมากกลิ่นยังใหม่กริบอยู่เลยนะ คันนี้ย้ำอีกครั้ง New Yaris ATIV Premium Luxury 559,000 เลขไมล์10,000ปี 2024 คุณลูกค้าสนใจมาจัดไปได้ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม รีบก่อนติดจองอ่ะคันไฮไลท์คันต่อไป คันที่ผมรักไม่แพ้กันก็คือตัว New Altis GR Sport เครื่อง1,800ไม่พอ เป็นชุดแต่ง GR Sport ที่บอกเลยว่า Altis ใครว่าล้อรถแท็กซี่ คันนี้ล้อไม่ได้ เพราะสวยกริบมาก ไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์ เดินด้วยไฟ Daytime Running Light และก็ไฟเลี้ยวเป็น LED มาให้แล้วนะครับผม ล้อแม็ก โอ้โห ล้อแม็กแต่งลาย GR Sport สภาพสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ล้ออลลอยนะ สีดำปัดหน้าเงาแบบนี้ โอ้โห คันนี้เท่จริงนะครับ สภาพคุณลูกค้าสวยกริบมาก แต่มันอาจติดเรื่องพวงมาลัยหน่อยที่ว่าพวงมาลัยมันลอก แต่บอกเลยว่าสบายใจได้ คันนี้สบายใจได้จริงๆ เพราะอะไร เพราะที่เพชรยนต์เราขายรถที่ปรับสภาพให้คุณลูกค้าแล้วนะผม อันนี้แจ้งก่อนนะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนิดๆหน่อยๆผมขายรถปรับสภาพให้ เพราะฉะนั้นพวงมาลัยผมหุ้มให้ใหม่ หุ้มให้ใหม่สวยๆเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นรีวิวต่อได้แบบสบายใจหายห่วงแน่นอน อ่ะ ได้เบาะหนังสีดำแน่นๆ firm ๆนะครับผม เบาะเป็นเบาะ bucket ด้วย อย่างกับเบาะรถแข่งเลยแบบนี้นะผม นั่งไปเนี่ยบอกเลยว่าขับเร็วขนาดไหน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่กระดุกกระดิกแน่นอนสำหรับตัวผู้ขับขี่ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย ไม่พอ ได้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะ ผมจ่าย 549,000 ถูกกว่า Yaris ATIV เมื่อกี้อีก 549,000 ได้หมดทุกอย่างเลย จอเบิ่มๆแบบนี้ จอ touch screen สวยแบบนี้ หน้าจอแอร์เป็นดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้า สวยมากจริง คันนี้เครื่อง1,800ขับเร็วปุ๊ดปั๊ดขับอย่างมันเลย 549,000 เลขไมล์อยู่140,000ขออภัยเลขไมล์150,000ปี 2019 บอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะว่าใครหาสาย Altis แล้วผมบอกเลยถ้าคุณจะจบคัน Altis นะ คุณต้องมาจบที่ GR Sport สีดำสวยเป็นชุดแต่ง GR Sport นี้ พื้นเป็นพรมไม่พอได้แอร์หลังมาแล้วอย่างเช่นเดิมนะ ผมบอกเลยว่าเบาะสวย firm มากนะ เลขไมล์150,000คือดูไงว่ารถมันดีไม่ดี ดูที่เบาะได้เลย ดูที่การใช้งานว่าเลขไมล์มันขนาดนี้ แต่สภาพรถยังสวยกริบอยู่เลยนะผมด้านหลังก็ตกแต่งด้วยสเกิร์ตข้างล่างแบบ GR Sport แล้วก็ปั๊มโลโก้ GR Sport แบบนูนมาให้แบบนี้เลยนะคุณลูกค้าขออภัยกล้องเลยอ่ะ แบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนูนแข็งเลยเนาะสภาพสวยๆแบบนี้สีดำคุณลูกค้าติดต่อมาได้เลย 549,000 ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างหรือทักบ้านเขียวมาได้เลย การันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกลับสี ไม่มีกรอไมล์แน่นอน การันตีได้แล้วการันตีอีกแน่นอนครับผมหรือสวัสดีครับคุณลูกค้ามาต่อกันที่คันสุดท้ายเนาะเป็นตัว Mazda สวยๆแบบนี้สีแดงฉ่ำใครสาย Mazda ก็ต้องซื้อสีแดงสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าเลขทะเบียนสวยด้วยฮะ5020 นั่นเองนะครับคันนี้อยู่ 49,000 เป็น 1.3 S Leather ซีดานนะครับผมปี 2021 เลขไมล์อยู่ 58,000คุณลูกค้ามาไมล์น้อยคันแล้วคันนี้ไมล์11,000คันนี้ให้ไมล์58,000คุณลูกค้าสภาพสวยมากไฟหน้าใสกิ้งเลยไฟโปรเจคเตอร์นะผมของ Mazda เอกลักษณ์ Mazda สวยๆอย่างนี้เลยนะ บอกเลยไฟหน้าใสมาก นี่คือนิยามคำว่ารถคัดเกรด A ไฟหน้าใสกิ้งรอยถลอกนี่รอยขนแมวยังหาได้ยากเลยคุณลูกค้า สีแดงฉ่ำๆนี้ 49,000 คุณลูกค้ามาจับไปได้เลย ซื้อสดจากไฟแนนซ์สบายมาก คันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผม เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยเนาะคุณลูกค้า ผ่อนรถง่ายสบายๆ หรือซื้อสดจอดไปเลย 49,000 ซื้อง่าย โอ้โห ซื้อง่ายซื้อคล่องมาก คันนี้ล้อสวย แล้วข้างในเป็นเบาะหนังที่แบบแน่นๆ firm ๆเลยนะครับผม แล้วก็เหลี่ยมสามตัวรถคมกริบสีแดงจี๊ดจ๊าดมาก โอ้โห สีแดงจี๊ดจ๊าดมาก ใครสายมาสด้าหามาสด้าใครชอบมาสด้านะ คันนี้ 1.3 S Leather เป็นตัวเบาะหนังสวยๆ firm ๆนี้คุณลูกค้ามาจัดไปได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะ หรือมาดูคันจริงได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย68 นั่นเอง อ่ะ ดูข้างในกันบ้างดีกว่า ข้างในนะผมสวยๆแบบนี้ เบาะเป็นเบาะหนังสีเทาเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction ตกแต่งลายแบบ Mazda เลยนะผมเอกลักษณ์ Mazda เป็นอย่างนี้เลย ข้างในดูเป็นรถที่เล็กกระทัดรัดขับง่ายนะผมขับขี่ง่ายมาก แล้วก็หน้าจอ touch screen สวยๆแบบนี้นะแอร์เป็น unlock สวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่ารถเนี่ยขับดีขับมาแน่นอนเครื่อง1,300ไม่ได้อืดนะคุณลูกค้าเป็นตัว 1.3S ด้วยนะครับ นี่ข้างหลังสวยๆแบบนี้เลย เบาะแน่นๆ firm firm จริงคุณลูกค้า เลขไมล์50,000กว่าโคตรใหม่โคตรสวยเลยโครงสร้างโคตรดี ซื้อรถกับเรามีประกันโครงสร้างให้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในการซื้อรถมือสองกับผมที่เพชรยนต์มีประกันโครงสร้างให้ครับซื้อรถออกของผมออกศูนย์ไปศูนย์โตโยต้าศูนย์มาสด้าเช็คได้เลยว่ากรอไมล์ไหมชนหนักไหมพลิกคว่ำไหมมีปัญหาอะไรไหมถ้ามีตามที่ใน list ที่แจ้งมาสามารถมาคืนรถและเอาเงินคืนเต็มจำนวนได้เลย ยินดีกับลูกค้ามากๆครับที่จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปอ่ะรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน New Yaris Ativ Toyota New Yaris Ativ Premium Luxury คันนี้ 559,000 คุณลูกค้าเลขไมล์ 10,000 นะครับ ครบทุกอย่างครบทุกออปชั่น ขายจากป้ายแดงไปแสนกว่าบาท ป้ายแดงอยู่เจ็ดป้ายแดงขายอยู่700,000ผมขาย 559,000 นะครับ บอกเลย แต่ขายรถมือสองสภาพป้ายแดงต้องคันนี้ หรือคันนี้ตัวที่คนบอกเลยว่าถ้าอยากจบที่อัลติสอยากจบแบบหาอัลติสตัวจบ หารถตัวจบ หาสี่ประเก่ง4ประตู 500,000 กว่าตัวจบ ต้องคันนี้เลย 549,000 เลขไมล์อยู่150,000เลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึง แต่คุณลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์อย่างนี้สบายใจได้ ไม่มีกรอไมล์แน่นอน แล้วอยู่ที่เพชรยนต์แปลว่ารถมันต้องฟิต รถมันต้องดีจัดจ้านอยู่แล้ว มันถึงได้ขายได้นะผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย หารถตัวจบก็ต้อง Altis GR Sport แน่นอน หารถเล็กกระทัดรัดขับง่าย ไมล์น้อย ราคาโคตรดี ผ่อนถูกๆ ผ่อนฟรีดาวน์สบายๆ ก็คือตัว Mazda 2 1.3 S Sedan นะครับ Leather Sedan ก็คือไฟหน้าสวยกริบเลยนะครับผมสภาพสวยแบบนี้อ่ะถ่ายวนให้ดูกันอีกรอบเผื่อคุณลูกค้าอยากสนใจ แล้วก็แจ้งง่ายๆเลยคุณลูกค้าอยากดูรถมือสองนะผมอยากดูรถมือสองคันไหนตัดสินใจง่ายๆคือ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยเนาะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างหรือติดต่อมาที่บ้านเขียวได้เลย ติดต่อมาที่บ้านเขียวเนี่ยผมก็ส่งรูปไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนคุณลูกค้าขอแค่สอบถามมาว่าคันนั้นมีไหมคันนี้มีไหมก็สามารถติดต่อมาได้แล้วก็สอบถามกันไปว่าคันนู้นคันนี้มีไหมนะครับผมอ่ะ ปิดจบกันเท่านี้พอเส อีกครั้งที่เพชรยนต์เสรีไทย68นะครับผมหารถมือ2คัดเกรด A อยู่มาหาผมได้การันตีให้ว่าจบทุกคันจบทุกคนแน่นอน ถ่ายเป็นเหมือนยั่วน้ำลายว่าคันนี้ไม่ติดจองกระซิบให้ฟังว่า Honda HR-V eHEV ตัว E สภาพสวยแทบจะป้ายแดงเลยคันนี้สภาพเหมือนแทบจะป้ายแดงเลยล้ออย่างสวยล้ออย่างเท่ประหยัดน้ำมันโคตรโคตรออปชั่นแห่งความจัดเต็มไฟ Ambient Light มาให้ ยั่วๆไว้ก่อนถ้าใครดูจนจบคลิปนะครับผมเป็นรางวัลของคนดูจบคลิปก็คือมีคันนี้ให้เลยที่แสดงว่ายังไม่ติดจองนั่นเองเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ